น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ชิมทุกผักนะ เอาให้ได้ทุกผักนะ ชิมชิม นี่ผักกูดเรา สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องพลอย สวัสดีค่ะหน่อยลูก คุณลูกสาว ลูกสาวมายืมรถแม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูก
อุ๊ย ว่าจะยืม
หนูจะไปไหน
ไปหาแฟนค่ะไปงานกับพ่อแม่เขา
โอเคค่ะ โอเคจ้า โอเคจ้า สวัสดีทักทายกันแล้ว มาดามก็วันนี้จะมาทำอะไรรู้ไหมคะ วันนี้จะมาทำนี่ สิมาเฮ็ดแกงส้มเด้อ มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ท่านถามเข้ามาเยอะเหลือเกิน เห็นแต่เก็บไม่เห็นทำกิน เดี๋ยววันนี้จะแกงส้มผักรวมนะคะ แต่ว่าสิมาเก็บผักกูดสดๆ จากบ้านตะของ ไปแกงใส่แกงผักรวมนะคะ แกงส้มผักกูดแน่ ผักขมทะเลแน่ แล้วก็ผักกวางตุ้ง พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาใส่ตู้เย็น เหลืองแอแมะถิ่มเบิด แก่ถิ่มเบิด บ่ได้แกงกินซ้ำพี่น้อง เสียดาย แต่ว่าผัดกินไปแล้วนะ ผัดไปให้เพื่อนกินแล้วด้วยนะ เก็บนิดนึงค่ะ ไม่เก็บเยอะหรอก ว่าสิบ่เก็บกิน อดใจบ่ไหว เก็บไปกินก่อน เอาไปใส่ผักรวม <laughs> พี่น้องจ๋า ผักรวม มีสิใส่ผักกูด ผักขมทะเล แล้วก็ผักบุ้งฝรั่ง แล้วก็มีอะไรอีกอะ กระเทียม ดอกกระเทียมป่านะคะ ที่เก็บมานะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ผักอะไรอีกอะ แล้วก็กวางตุ้งทะเลนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า โอเคจ้ะ ไปแกงกันเลยจ้า นี่ เก็บไปใส่รวม เพราะมันแสบๆ เนาะ สวยนะคะเนี่ย กำลังสวยเลย ได้ฝนไงพี่น้อง งามคัก ผักมาดาม ไปแล้ว นั่นนะ <laughs> ลูกสาว มายืมรถแม่พี่น้องเอ้ย เราไปแกงดีกว่า ไปแกงส้มผักรวม วันนี้จะใส่ปลากระป๋องนะคะ ทุกคนค่ะ พริกแกงก็ตำไว้แล้วเรียบร้อย เอ้า นั่งคือบ่ไป มาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ อย่างเป็นทางการนะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อกี้นี้อัน ข้าแต่วุ่นวายกับลูกกับเต้าอยู่ ลูกมายืมรถพ่อแม่พี่น้องจ๋า แล้วเราก็ไปเก็บผักกันมากำหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้จะมาแกงส้มผักรวมนะคะ ทุกคน แกงส้มผักรวมมีผักอะไรมั่ง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่ามาดามมีผักหยังแน่ๆ นี่ค่ะ มา อันนี้ก็คือเป็นหม้อแกงของเรานะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นหม้อที่แพทย์สิลวกผักเด้อพี่น้อง น้ำแกงเราก็ตั้งแล้วก็ละลายน้ำแกงอะไรให้มันเรียบร้อยทุกอย่าง พริกแกงตำไปแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋า ก่อนอื่นจะมาให้ดูอะไรรู้ไหมคะ ผักที่มาดามบอกมีผักบุ้งนะคะ น่าจะเป็นห้าชนิดนะคะ ผักบุ้งแล้วก็ ผักกูดฝรั่ง แล้วก็ดอกกระเทียมนะคะ ดอกกระเทียมเนี่ยมาดามเอาแต่ก้านเด้อ ดอกมันเอาออกไปแล้ว แพทย้านแพทแพ้ เพราะมันมีเกสร ดอกที่มันบานแล้วพี่น้อง เฮาเก็บมาไว้แล้วมันเริ่มบานแล้วทุกคน แพทก็เลยตัดดอกทิ้งนะคะ ย้านผิดกระบูน เว้าง่ายๆพี่น้อง ตัดดอกถิ่มแล้วก็เอาแต่ก้านมันเนาะ แล้วก็มีผักขมทะเลนะคะ นี่ผักขมทะเล แล้วก็กวางตุ้งทะเลค่ะ กวางตุ้งธรรมดา กวางตุ้งฝรั่ง ลืมเอาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง แต่ว่าเหลือหน่อยแล้ว เหลือประมาณกำหนึ่งส่ำนี่ ว่าสิเอาไว้ถ้าแกงหั่นล่ะ ไปเบิ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มันแก่ถิ่มเบิดพี่น้องจ๋า ลืมลวกใส่อันตู้เย็นหรือว่าใส่ฟรีซไว้เนาะพี่น้อง เฮากินบ่ทันนะแหม แต่ว่าผัดไปให้หมู่ ผัดกินไปหลายรอบแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอเคค่ะ นี่นะคะทุกคน มื้อนี้สิมาแกงผักรวมห้าผักห้าอย่างนะคะทุกคนค่ะ เพราะมีพ่อแม่พี่น้องถามมาเยอะซะเหลือเกิน เห็นแต่เก็บไม่เห็นทำกินเลย กะทำกินน่ะทำอยู่ทุกคนค่ะ เพียงแต่ว่าบ่ค่อยได้มาเฮ็ดกินให้เบิ่งนะแหมพี่น้องจ๋าเนาะ เอาละ มาบัดนี้นี่ ขออนุญาตอย่างนี้เลยนะคะทุกคน <laughs> สากกะเบือยันเรือรบ พริกแกงมีอะไรมั่งเดี๋ยวจะบอกนะคะ พริกแกงแพทก็มีพริกแห้ง แล้วก็หอมแดง แล้วก็แพทใส่ขมิ้นไปด้วยสองงา สองกิ่งหน่อยๆเนาะ สองหัวว่าง่ายๆนั่นเถาะเนาะ เอิ้นเป็นหัวก็ได้ เอิ้นเป็นกิ่งเป็นงาก็ได้เนาะ แล้วก็ขมิ้นนะคะ แล้วก็กระชายนั่นเอง แล้วก็กะปินิดนึงนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ในพริกแกงเนี่ย แพทก็สิตำรวมๆ ตำพริกกับกระชายกับหอมแดงอะไรให้ละเอียด แล้วแพทก็เอา ไม่สิ พริกหอมแดง มีพริกแห้งหอมแดง แล้วก็กะปิตำให้เข้ากันเสร็จละเอียดเสร็จแล้ว ก็เอากระชายมาตำแบบหยาบๆใส่ แล้วก็มีมะเขือเทศด้วยนะคะ คือว่าเฮาหั่นๆ แล้วก็ตำหยาบๆใส่ลงไปเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า ละลายน้ำแกงให้เรียบร้อยนะคะ มีคนถามมาบ่อยมาก เห็นแต่เก็บผักบุ้งฝรั่งอิหยังผักโน่นนี่นั่น ไปทำกินให้ดูหน่อย ทำกินอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าใครติดตามมาดามก็มันจะมีคลิปที่ทำทุกปีแหละเนาะ เฮ็ดให้เบิ่งเวลากินน่ะ แต่วันนั้นก็ไลฟ์สดกินผักกวางตุ้งฝรั่งแล้วก็คะน้าทะเลไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันนั้นก็ไลฟ์สดไปแล้วนะ กินให้ดูแล้วนะ คะน้าทะเลมันมีไม่เยอะก็กินสดๆ กำลังอ้อนสามีให้พาไปเก็บอยู่นี่ อยากไปเก็บ อยากไปเก็บอยู่นี่พี่น้อง อ้อนเขา อยากไปเก็บ พ่อแม่พี่น้องจ๋า อยากพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บคะน้าทะเลที่มันเยอะๆน่ะแหม แต่งตัวสวยๆ อ้อนสามีให้พาไปเก็บผัก <laughs> เขาสิใจดีพาไปบ่วันนี้ แต่ว่าแพทก็เคยบอกกับลาวแล้วล่ะ ลาวก็เลยว่ารอก่อน รอก่อนว่าซั่น ก็คงจะมีสักวันที่เขาพาไปนะ ความจริงไปผู้เดียวก็ไปได้เด้อพี่น้อง แต่ก็บ่อยากไปอ่ะ มันไกล เราอยากจะถือโอกาสว่าไปเก็บด้วย แล้วก็ไปเที่ยวกับแฟนด้วย หรือว่าถ้าลูกไปนำก็ถือโอกาสเหมือนไปเก็บหอย หอยนางรมนะทุกคน ลืมเอาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งให้อวด ไอ้ผักเสี้ยนน่ะ ดองเรียบร้อยแล้ว คั้นเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง แบ่งไปให้หมู่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แบ่งไว้ให้น้องแล้วเรียบร้อย นี่ ผักเสี้ยนดองเรียบร้อย คั้นเรียบร้อยแล้ว เป็นแล้วเรียบร้อย หมู่ส่งมาให้ แซ่บแฮงว่าซั่น เพื่อนสาวว่า โอ้ย แซ่บคือคนอัน ผักเสี้ยนก็สวยก็แซ่บคือคนเฮ็ด เพิ่นว่า โอ้ย ลอยกันเด้อซั่นดอก <laughs> หมู่ส่งข้อความมาบอกพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้เอาไว้ให้น้องถุงหนึ่ง แล้วก็เอาไว้ให้น้องบอลถุงหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ อร่อยมากทุกคน ผักเสี้ยนเฮา ผักเสี้ยนที่ไปเก็บมื้อนั้นล่ะ นี่ ได้ส่ำนี่ล่ะ แล้วแบ่งไปให้หมู่ถุงใหญ่ๆ ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง มา เรามาละลายน้ำแกงกันเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็นี่คือน้ำมะขามนะคะทุกคน น้ำมะขามเลยจ้ะเด้อ น้ำมะขาม นี่ จะแกงใส่ปลากระป๋องนะคะ แกงใส่ปลากระป๋อง มันบ่ได้ยากเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ปลากระป๋องใส่ลงไปเลย เราไม่มีกุ้งมีอะไร เราก็ใส่ปลากระป๋องเอานี่แหละ นะ ปลากระป๋องก็แซ่บ แกงใส่ปลาทูปลากระป๋องก็แซ่บจ้ะ แล้วก็จะใส่อะไรด้วยรู้ไหมคะทุกคนคะ นี่ อันนี้ปลา โอ้ย จัดเต็ม เมื่อวานเรื่องตำบักหุ่งเรื่องหยัง แต่เสียดายอากาศมันบ่เป็นใจพี่น้อง เมื่อวานนี้ไปเก็บหอยกับหมู่ แล้วกะทอดเปิงทอดปลา เอาตำบักหุ่งไปกินนำ ฝนตกห่ำ ได้เก็บบรรยากาศมาฝากแค่นั้นล่ะพี่น้อง หอยนางรม โอกาสหน้าฟ้าใหม่ แล้วค่อยแก้ตัวใหม่ เมื่อวานอากาศบ่ดีพี่น้อง ว่างตรงกันวันนั้นพอดี ในวันที่อากาศไม่ดีนะคะทุกคนค่ะ บ่เป็นหยังก็ถือว่าไปม่วน เพราะว่าเมื่อวานลูกชายแพทก็ไปด้วย อันนี้ปลาแห้งใส่ลงไปนำเด้อจ้ะเด้อ ลูกชายนิโคไลก็ไปนำ ก็ถือว่าพาลูกไปเที่ยวนำ ก็พอเก็บหอยเสร็จแล้ว เพื่อนแพทได้หลายได้ เพียงแต่ว่าแพทบ่ได้ถ่ายซื่อๆ ได้เยอะ แพทซอยเก็บที่เฮ็ดคลิปน่ะ เหมือนว่าได้แค่นั้นไม่ใช่นะทุกคน หมู่ได้บักอย่างหลาย เพราะว่าน้ำมันเริ่มลง ไอ้คลื่นมันซัดขึ้น บักหอยขึ้นมาเรื่อยๆ เฮารอเก็บอยู่ฝั่งนั่นล่ะ ได้เยอะ ได้เยอะ แต่เอาแค่เลือกเอาแต่ตัวเล็กๆ ไม่เอาตัวใหญ่ เขาว่าหอยหน่อยๆ มันสิรสชาติแซ่บกว่าหอยใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เราก็ใส่ปลาแห้งลงไปด้วยนะคะ ปลาขี้โกเนาะจ้ะเนาะ ใส่ปลาแห้งลงไปด้วย เป็นแกงส้มปลาแห้งอะนะ เหลือจากเมื่อวานพี่น้อง โอ้ย กับข้าวเยอะแยะ แล้วก็ข้าวเหนียวอีกกระติบหนึ่งพุ้นน่ะ อันบอกเพื่อนว่า โอ้ย เพื่อนส่งข้อความมาบอก อันฮอดบ้านแล้วว่า โอ้ย ส้มผักเสี้ยนก็จั่งแม่นแซ่บ แซ่บ เทิงแซ่บเทิงงามคือคนเฮ็ด เพิ่นว่า ก็เลยว่าเธอก็บ่เอาข้าวเหนียวไปกินนำ อันฝนมันไล่มาเรื่อยๆ แหมพี่น้อง ก็เลยนางก็เลยพอดีมีลูกหมู่อันนางผู้หนึ่งไปนำ เด็กน้อยเขาอยากกลับบ้าน บัดนี้นี่ก็เลยฟ้าวๆ ส่งฟ้าวๆ ก็เลยแบบบ่ได้แบ่งหยังกันน่ะแหมพี่น้อง บัดนี้แพทก็หุงข้าวไปเผื่อทุกคนเนาะ ได้กินกันหน่อยเดียว กะว่าเก็บหอยเสร็จแล้ว ค่อยขึ้นมากินอีก บัดทีนี้เด็กน้อยอยากกลับบ้านก็เลย ต่างคนต่างฟ้าวก็เลยแยกย้ายกัน ขอบคุณสำหรับมื้อนี้กัน แล้วก็แยกย้ายกันไปเลยแหมพี่น้อง แล้วเพื่อนสาวก็เมือบ้านเลย แล้วก็แพทกับแฟนกับลูกก็เลยพากันไปหานั่งร้านอาหาร นั่งชิลๆ คือว่าทุกครั้งที่ไปกับลูก แพทเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ถือว่าไปเที่ยวด้วย พาลูกๆไปกินอาหารแบบร้านที่เราไม่เคยกิน แบบในเมืองต่างๆ ในไอ้ท่าเรือของแต่ละพื้นที่จั่งซี้แหมพี่น้อง นี่แหละสิ่งที่เราทำ นี่แหละเหตุผลที่แพทบอกว่าอยากไปเก็บคะน้าทะเล ไปคนเดียวก็ไปได้ แต่ว่าอยากไปกับแฟน ถือว่าไปเที่ยวด้วย ไปหากินร้านอาหารที่มันอร่อย นั่งดื่มกันชิลๆ นั่งคุยกัน แล้วก็หลังจากที่เราเก็บผักแล้ว หรือว่าก่อนเก็บผักประมาณนี้นะพี่น้อง ประมาณนั้นแหละเนาะ ไปคนเดียวแพทก็ไปได้ แต่ว่าไม่อยากไป อยากถือโอกาสไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาล่ะ เอาส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ปลาเยอะแยะใส่ไปอีกก็ได้มั้งมาดาม ไม่ได้แกงเยอะนะคะวันนี้ แกงนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้แกงเยอะ แกงนิดเดียว เล็บหลุดพี่น้อง ไปล้วงบักหอย เล็บหลุดเลย หอยนางรม นี่แฟนแพทก็รอแล้วเนี่ย เพราะว่าลูกค้าจะมาดูรถ ดูรถเสร็จไม่แน่นะ เตรียมของไปนำ แพทนะ ถือโอกาสเตรียมของไปด้วย เตรียมไปทำอะไรรู้ไหมคะทุกคน เตรียมกระเติงกระตาไปนำ เตรียมเครื่องมือ โอ้ Undskyld, det stinger วะ Må gerne åbne døren, ja. ใกล้สิแล้วแล้วล่ะอ้าย มันไอ้ Men hvis jeg tænder MH, så det stinger, ja. เอ้ย nej, det larmer. แกงส้ม ไอ้มัน ผ่อนไฟลงก่อน คุณผู้ชายเริ่มไอ มีกลิ่นฉุน โอเคค่ะ เฮาเฮ็ดปรุงน้ำเรียบร้อยจังซี่แหละพี่น้อง ลวกผักเสร็จแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ลวกผักใส่เลยจังซี่แหมพี่น้อง น้ำแกงก็เดือดแล้ว ปรุงรสไปเลยนะ ไม่ได้ยากเลย วันนี้แกงส้มผักรวมห้าอย่างนะคะ แกงส้มปลากระป๋องปลาแห้ง ใส่ผักรวม ผักป่า ผักทะเลที่เราหามานี่แหละทุกคนเนาะ อันนี้คือน้ำมะขามนะจ๊ะ นี่ ใส่น้ำมะขามลงไป เอาเปรี้ยวๆเลย ส้มๆเนาะจ๊ะเนาะ เสร็จแล้วก็น้ำปลา ชิมดูก่อนแล้วค่อยใส่ใหม่ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลนี่เหลือมาจากอันไป อันนี้มื้อวาน มื้อวานไปเก็บหอยม่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ ฝรั่งนั่ง เวลาฝนตกฝรั่งนั่งรอในรถ แพทกับหมู่พากันลุยกันเต็มที่เลย เสียดายแพทลืมเอาชุดประดาน้ำแพทไปพี่น้อง บ่ซั้นน่ะสิได้เก็บขึ้นมาแล้วก็ให้นางเคาะ เสียดายมาก ลืมได้ยังไงมาดาม แฟนแพทว่าเธอคิดหยังของเธออยู่ ปกติเธอบ่ลืมนะ ก็เลยว่าฉันขอโทษ ฉันลืม อันนี้พ่อใหญ่ชูนะ ใส่ลงไป พอมีรสชาติ ชิลลิติดพ่อใหญ่ชู ขาดไม่ได้ โอเคค่ะ ขอชิมรสชาติหน่อยนึงดิ เป็นไง พี่น้อง รสชาติแบบ ดูสีน้ำแกงมาดามดิ เปรี้ยวอีกได้นะ ยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ รสชาติได้แล้ว เอาหมดเลย เอาเปรี้ยวๆหน่อย ชอบกินแกงส้มชอบออกหวานๆเปรี้ยวๆเนาะ โอเค น้ำแกงเราเรียบร้อยแล้ว มันบ่ได้ยากเลยพี่น้อง บัดทีนี้ ข้อยก็สิพาหมู่เจ้ามาลวกผักเลยบัด ลวกผักของเรานะจ๊ะ นี่ ทุกคน นี่แหละวิธีการทำแกงส้ม ข้อยเอามีดข้อยไปไว้ไสล่ะ มา เนี่ย ผักบุ้งของเรา ผักบุ้งเอาทีหลัง หั่นก่อน หั่นผักก่อนแล้วกันเนาะทุกคน หั่นผักก่อนแล้วค่อยเอาลงลวกทีเดียวนะเนาะ เราต้องหั่นผักก่อนดีกว่า ผ่อนไฟลงเพราะว่าน้ำแกงได้แล้ว หั่นผักก่อน มันก็เดือดแล้วแหละน้ำอะ ผักอันนี้แพทแช่น้ำเกลือ แช่น้ำส้มสายชู แช่เบกกิ้งโซดาแหละเด้อพี่น้อง แช่ขับไล่สารพิษเนาะ เพราะว่าบางทีผักบางทีคือจั่งไอ้ผักบุ้งอะ มันขึ้นอยู่ข้างถนน เฮากะเฮ็ดความสะอาดแหน่หน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความมั่นใจ เพื่อความชัวร์ เพราะเรากินเองนี่แหละ หั่นผักแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวมาหั่นผักเสร็จแล้วเดี๋ยวมาแกงกันนะ มาค่ะ บัดนี้ทุกคนค่ะ อันนี้เราก็หั่นผักเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักรวมห้าผักรวมผักห้าอย่างของเฮา บัดทีนี้น้ำก็เดือดแล้ว เอาลงไปลวกเลยนะคะทุกคน น้ำแกงก็เดือดปัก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 แล้วเด้อพี่น้องจ๋า ขนาดว่าหั่นแล้ว บางชิ้นก็ยังหั่นไม่หมดนะคะ มา นี่ รสชาติของเราได้เรียบร้อยแล้ว ลวกเสร็จแล้วกะ ลวกเสร็จแล้วก็เอาใส่ได้เลยนะคะ ลวกเสร็จแล้วคือเอาใส่แล้วก็ปิดไฟเลย ประมาณนั้นเด้อพี่น้องเด้อ มา แกงส้มผักรวม แกงง่ายๆนะคะ ไม่ได้แกงยากนะทุกคน วิธีแบบว่ารวบรัดคือมาดามเนี่ย ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะคะ นี่ พี่น้องเห็นบ่ ผักเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัว กระทะจะเล็กไปหน่อยนึงนะทุกคน ข่อยก็ว่าข่อยเด็ดข่อยตุ๊ดดีแหละตัวนี่ผัก ยังไม่ดีเท่าที่ควร ลวกให้เขายุบเฉยๆนะคะทุกคน เราจะไม่เอาผักที่เละนะ แกงส้มไม่เอาผักเละนะ เอาผักกรอบๆเนาะจ๊ะเนาะ โอ้ยกล่องแผ่นให้ข่อยบ่ล่ะ โอเค ขอโทษขออภัย ผ่อนไฟก่อน ไอ้แกงส้ม <coughs> อย่าว่าแต่แฟนแพทเลยฉุน เฮาเองก็ฉุนพี่น้อง เพราะว่าเราไม่ได้เปิดตัวดูดไง มันก็เลยนี่ แต่ว่าเมื่อกี้ปิดเตาแล้วก็อัน เขาเรียกอะไรอะ ปิดคลิปแล้วก็ตอนที่หั่นผักอะ ก็เปิดตัวดูดแล้วแหละ ลวกประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ย ผักเราล้างสะอาดแล้วเราไม่ต้องอะไรมากมายนะ เนี่ย น้ำเดือดๆลวกลงไปเลย เราจะไม่ให้ผักเราเละ เราจะเอาผักกรอบๆ เสร็จเรียบร้อยปิดเตาเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็เอาไปล้างอีกรอบนึงนะคะ ปกติบางทีก็ไม่ลวกนะ แพทก็ใส่ไปเลย แต่ว่ามื้อนี้อยากกินแบบผักกรอบๆอะทุกคน เดี๋ยวไปล้างอีก แล้วก็มาใส่หม้อแกงของเราเลยนะคะ น็อกน้ำเย็นนะทุกคน ทาดันเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วบัดที่นี่ มาเด้อบัดนี้ ใส่ลงไปเลย แพทว่าทาดัน แฟนแพทหันมาแนม <laughs> นี่ ใส่ลงไปเลยนะคะทุกคนค่ะ แกงส้มของเรา แกงส้ม โอ้ ใส่ผักลงไปนี่คือแบบหม้อดูเล็กไปเลยนะคะทุกคน ว่าสิแกงหน่อยๆได้นี่ ขนาดว่าอันแกงหน่อยๆ แกงกินคนเดียว เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ไปทำงานนะคะทุกคน ก็เลยทำกับข้าวน้อย ทำกับข้าวน้อยนิดนึง แต่ก็ไม่น้อยหรอกเนี่ย ก็คือเยอะอยู่นะ นี่ ทุกคนค่ะ ว้าว น่าทานมากทุกคน ทุกคนค่ะ น่ากินจริงๆ เป็นไงล่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะปิดหม้อ เมนูแกงส้มผักรวมนะจ๊ะ ผักห้าชนิด มีผักบุ้ง มีผักขมทะเล มีกวางตุ้งทะเล แล้วก็มีอะไรอีก มีดอกกระเทียม จำบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ผักกูดนะคะทุกคน นี่เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง ข่อยปิดเตาข่อยละเด้อ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวผักข่อยจะเละนะทุกคน เดี๋ยวผักสิเละนะคะ ไม่เละ ไม่เละ แบบน่ากินมากทุกคน มา ข่อยสิมาซิมให้หมู่เจ้าชิม เอาใส่ถ้วยนี่แหละ เพราะว่ากินข้าวไปแล้วนะทุกคน แต่จะชิมให้ดูเฉยๆ ชิมทุกผักนั่นแหละเนาะ น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ชิมทุกผักนะ เอาให้ได้ทุกผักนะ ชิม ชิม นี่ผักกูดเรา น่ากินมากทุกคนค่ะ สีสันน่ากินบ่ ซิมผักกูดเด้อพี่น้อง ผักกูดนะ เห็นไหม เราทำอย่างเงี้ยผักจะกรอบ ผักจะกรอบมากทุกคนค่ะ ผักกูด ผักบุ้งนะคะ เห็นไหม ผักบุ้งคงกรอบ ผักขมทะเล ผักขมทะเลก็กรอบ ดอกกระเทียม กระเทียม กวางตุ้งทะเล อ๋อ นี่ไง กวางตุ้งทะเล กวางตุ้งทะเลจะขม ขมกว่าใคร ขม กวางตุ้งทะเลต้องไปอ่อม แต่แกงนี้ก็กินได้อยู่ แต่จะขม ขมอำลำต้องเอาไปอ่อมเนาะ โดยรวมแล้วอร่อย อร่อยทุกผัก ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปทำเมนูไหน นอกจากเนาะ เอาละจ้ะทุกคน หม้อนี้ หม้อนี้คะแนนเต็ม 10 ให้เท่าไหร่คะทุกคนคะ แซ่บๆ พ่อแม่พี่น้องจ๋า มันกรอบมากทุกคน ทำอย่างนี้น่ะ ผักมันจะกรอบ อร่อยมากทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ MADAM HED ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM นะจ๊ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ แซ่บมาก